แวะมาดูทุเรียนเขาครับ ป่านี่รกรก อย่างรกเลย ขนาด เจ้าของสวนทุเรียนเขาไปทำนาตั้งสามสี่วันนะครับนี่ ดูทุเรียนเขา ยังงามเลยแตกยอดเต็มแน่นเปี้ยเลยครับ ไปดูทุเรียนเขา พื้น <coughs> พื้นออกจะแห้งนิดๆครับแต่ว่าไม่ถึงจะแห้งมาก ป่านี่โลกลกหญ้าท่วม แต่ว่าสุภาพทุเรียนเขาดูเถอะครับ โอ้โหถี่ยิบเลย ยอดแตกตึมเลย งามงาม ดูต้นใหญ่เขา สภาพทุเรียนต้นนี้ไม่น่าจะ ปีหน้าเนี่ยผมก็ว่าน่าจะติดดอกแล้วมั้งครับ กิ่งเขาใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ดูกิ่งก้านเขา ทุเรียนต้นนี้เนี่ยเขาปลูกมา ร่วมสามปี สามปีกว่าๆแล้วครับนี่ สูงประมาณสัก ห้าหกเมตร ยังงามเลยครับ ข้อดีของมันนะครับนี่ หญ้ายังรกแต่ว่า <coughs> น้ำก็ให้ ส่วนมากแกจะให้วันเว้นวัน สภาพนะครับแต่ว่าช่วงนี้แกไปทำนา แต่ดูทุเรียนแกงามเหมือนเดิม สุดยอดเลยครับนี่ เพิ่ง เพิ่งแต่จะเห็น ดูสภาพทุเรียนนะครับต้นงามดีแต่ว่าอันนี้คือท่อน้ำจากหลังคา แกก็ต่อใส่ท่อ ดิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็ ปล่อยปลายใส่ต้นทุเรียนไปเลย เวลาหน้าฝน <laughs> แกประหยัดน้ำแก ต่อใส่เลย แบบไม่ต้องกลัวเน่า งามดี สุดยอดเลยครับแบบนี้ ต้นนี้นี่ ปลูกปีเดียวนะครับนี่ ความสูงตอนนี้นี่ เมตรหกสิบไปแล้ว งามงาม ใต้พื้นก็เป็นทรายขี้เป็ด ผสมดินแดง ดูดียอดก็แตกครับ ออกกันพึบเลย เรียกว่าลำต้นนี่โอ้อย่างงามเลยครับต้นเขานี่ สภาพ กิ่งก้านเขาแบบนี้เลย ทั้งต้น มันดูอิ่มไปหมดเลยต้นเขา เรียกว่าผิวดีงาม คือสุขภาพทุเรียน ดีมากๆเลยครับแบบเนี้ย เพราะเวลากิ่งก้านมันดีก็ดูสภาพทุเรียนครับ มีแต่แบบนี้ทั้งนั้น เรียกว่าการระบบการดูแลเขานี่โอ้ใช้ได้ครับ เรียกว่างามเลย ดินข้างล่างนี่แห้งแก๊กเลยครับ เรียกว่าเป็นผง น้ำไม่ค่อยได้ลด แต่ทำไมเขางามดีเหมือนเดิม เอ๊ะ มันก็อาจจะมีส่วนเรื่องของดินนะครับ สภาพดินดินไม่แน่นเกินไป แล้วก็ รากหากินได้ดี ทุเรียนมันก็ออกมาสวยธรรมชาติอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ย แต่โดยรวมแล้วครับ ถือว่างามของเขาเลย ดินแห้ง ไม่ถึงกับ เปียก งามแบบไม่มีที่ติ